สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะคะแม่บ๊อบยานแม่สเตชั่นนะคะสวัสดีคนเลยนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวบ๊อบจะมาสอนวิธีนะคะในการ แก้ปัญหาเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชื่อเพจ a c e b o o k กันนะคะวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจ Facebook โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะใครที่ชมสดอยู่ตอนนี้หรือว่าชมคลิปย้อนหลังนะคะอย่าลืมช่วยกันกดนะคะติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะคะยังไงเปิดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็กดซีเฟอร์เอาไว้จะได้ไม่พลาดนะคะทุกข่าวสารเลยทั้งในช่องทางของเพจนะคะแม่บอบยา่าแม่สเตชั o นสอนขาย ออนไลน์แล้วก็ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำนะคะในการเปลี่ยนชื่อเพจเนาะหลายคนอยากจะเปลี่ยนชื่อเพจนะทำยังไงเดี๋ยวแม่บ๊อบนะฮะจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจการก่อนอื่นเลยเราเข้ามาในเพจของเราเองเนาะซึ่งเราอาจจะมีหลายเพจนะคะวันนี้บ๊อบสร้างชื่อเพจไว้ o อ ive แบ a นด์เสื้อผ้าชุดเดรสชุดทำงานเนาะ อ่นะคะบ๊อบอยากจะเปลี่ยนชื่อเพจตัวนี้นะคะจะทำยังไงเนาะก่อนอื่นเลยเราเข้ามาในเพจแบบนี้ค่ะวิธีการที่เราต้องทำนะคะก็คือให้คุณเนี่ยเข้ามาไม่ต้องเข้ายากเลยคุณคุณหาเพจคุณให้เจอนะคะจากนั้นเนี่ยคุณมาแถบด้านซ้ายมือจะมีคําว่าหน้าหลักโพสต์งานกิจกรรมรีวิววิดีโอรูปภาพเกี่ยวกับไม่ว่าคุณจะเลือกเทมเพลตของเพจของเพจคุณยังไงนะคะให้คุณเลือกคาว่าเกี่ยวกับให้เจ พอคุณเจอคําว่าเกี่ยวกับตรงนี้แหละคุณจะเจอคํานี้ค่ะคําว่าทั่วไปคุณเห็นไหมคะเขาจะมีหมวดหมู่ก่อนเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอ่ะถ้าเราอยากแก้ไขมวดหมู่แก้ได้เลยตรงนี้กดเข้าไปแก้ไขได้หรือจะเพิ่มหมวดหมู่ได้ซึ่งคุณเพิ่มได้3าหมวดสมมติว่าบ๊อบจะเพิ่มหมวดนะคะเสื้อผ้าและแบ,บแรนด์เข้าไปหมวดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วบ๊อบก็เลือกหมวดนะคะเครื่องประดับเข้าไปด้วยอ่ะ นะครับ๊อบอาจจะใส่หมวดเครื่องประดับหรือบอ๊อบอาจจะอยากใส่หมวดเป็นหมวดรองเท้ามีไหมนะเดี๋ยวขอดูก่อนรองเท้าไม่มีเขาเรียกว่าหมวดเครื่องประดับฮนะ เครื่องประดับและนาฬิกาบ๊อบจะเลือกหมวดนี้นะคะับ๊อบก็เลือกบันทึกเลยเนี่ยก็สอนไปแล้วเนาะก็สอนวิธีการเปลี่ยนหมวดหมู่ด,ด้วยนะคะอ่าเพิ่มคงอะไม่ใช่ตอนนี้ไม่ต้องไปเพิ่มค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนหมวดหมู่ไปแล้วเป็นสามหมวดตรงนี้แหละค่ะชื่อเพจของเราเราเปลี่ยนชื่อนี้นะคะแอบโอลิฟแบรนซ์เสื้อผ้าชุดเดชุดทำงานเราอยากแก้ไขชื่อเพจใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาเข้ามาเปลี่ยนชื่อเพจใหม่ ะะสิ่งที่ต้องรู้ก่อนก็คือเคล็ดลับในการตั้งชื่อเพจ f a c e b o o k ก็คือใช้ชื่อที่แสดงอย่างถูกต้องแม่นยำว่าเพจเนี้ยขายอะไรเนาะถ้าใครเคยเรียนกับแม่บอ๊อบเรื่องของการทําเพจนะคะเราจะรู้เลยว,ว่าเราต้องตั้งชื่อเพจให้ตังก่อนนะคะตรงนี้เนี้ยเราต้องเลือกก่อน,นะคะตรงชื่อกับธุรกิจหรือแบรนด์ของเราสิ่งที่ไม่ควรใช้ก็คืออย่าใช้คําที่แสดงให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยขายอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่านะคะ เอาเนี่ยนะคะอย่าไปใช้ชื่อที่คนอื่นจะเข้าใจผิดแล้วก็ห้ามใช้คำว่า Facebook ห้ามใช้คำว่า official ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษถอดเสียงมานะคะหรือใช้วลีที่ไม่เหมาะสมละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นครๆกับก๊อปปี้ลอกเลียนแบบอันเนี้ยห้ามใช้ใช้ไม่แน่นอนนะคะต,ตรงนี้คือสิ่งที่ควรกับไม่ควรถ้าเราอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเรากดข้อปฏิวัติเกี่ยวกับชื่อเพจของเราเข้าไปอ่านได้สมมติว่าบ๊อบเนี่ยอยากจะเปลี่ยน ชื่อแบรนด์บับอกว่าเฮ้ย mm hmm. ฉันเนี่ยไม่อยากขายแบรนด์ชื่อโอลิฟแต่เราอยากใช้นะคะเสื้อชุดเสื้อผ้าชุดเรดรสชุดทำงานนะคะสมมตินะคะอ่ะเราปัดคาว่าโอลิฟแบรนด์ออกแล้วเราคงคำว่าเสื้อผ้าชุดเรดรสชุดทำงานนะคะอ่ะนะคะอ่ะชุดเดรสชุดทำงานชุดแสกชุดแสกนะคะอ่ะปรีส่ง นะขายปลีกส่งนะขายปลีกส่งนะนะแค่นี้เลยเราบอกว่าเสื้อผ้าชุดเมสชุดทำงานชุดแสกขายปลีกส่งสมมติเราอะ่ะไม่เอาและชื่อว่าโอลิฟแบนเราอยากจะแบบตัดคำว่าโอลิฟออกเพราะว่าชื่อโอลิแบบอุย้ยมันเฉพาะเกินไปเราอยากตัดออกนะฮะเราก็เปลี่ยนได้แต่สมมติสลับกันเราอะ่ะตั้งชื่อเลียนมาว่าเสื้อผ้าชุดเดชุดทำงานชุดแสก ขายปลีกส่งเนาะแต่ว่าเราอ่ะอยากจะเพิ่มชื่อแบรนด์เข้าไปเราก็มาใส่คําว่าโอลิแบรนด์ข้างหน้าเวลาเราเปลี่ยนชื่อเพจเราจะเปลี่ยนได้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเช่นส่วนหน้าส่วนกลางหรือว่าส่วนท้ายไม่สามารถเปลี่ยนทั้งประโยคได้จำไว้เลยนะเคล็ดลับในการเปลี่ยนคุณต้องมาทยอยทานะคะทีละเจ็ดวันสิบสี่วันอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าเปลี่ยนทีเดียวทั้งกอนคุณต้องค่อยๆเปลี่ยนซึ่งอาจจะมีเป็นบางเพจที่เปลี่ยนได้ แต่ว่าเขาจะคอยตรวจสอบต้องระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายอมให้เปลี่ยนได้แต่อนาคตอาจจะถูกปิดเพจได้ต้องระมัดระวังอ่ะคูเปลี่ยนแบบนี้เลยเสื้อผ้าชุดเด็สชุดทำงานชุดแสกขายปีกขายส่งอ่ะคู่กดดําเนินการต่อ นะคะแบบนี้จากนั้น Facebook เขาจะถามว่าคุณกำลังยื่นขอการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจใช่หรือไม่จากชื่อเพจปัจจุบันโอลิแบเสื้อผ้าชุดเดชชุดทํางานเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าชุดเดชชุดทํางานชุดแสกขายปีส่งเขาบอกว่าการตรวจารณาจะใช้เวลา3วันนะคะแล้วอาจจะใช้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วคุณจะไม่สามารถเลิกเผยแพร่เพจก็คือไม่สามารถลบเพจได้ นะคะหรือเปลี่ยนชื่อได้ในอีก7วันเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเราเขาอาจจะยังเห็นชื่อเพจเราเป็นชื่อเดิมอยู่ดังนั้นคุณอาจจะต้องการแจ้งอะไรบนเพจของคุณไว้ด้วยหรือถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนชื่อเพจเพราะว่าเราอยากไปสร้างอีกชื่ออีกเพจหนึ่งแต่เป็นชื่อเดิมอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนชื่อเอาชื่อนี้ไปอยู่ในเพจใหม่นะคะเราก็ต้องมาเปลี่ยนชื่อเนี่ยให้มันเป็นชื่อแบบ อีกชื่อนไปเลยชื่อที่เราจะไม่เอาอ่ะแล้วเราค่อยมาลบเพจต้องรอเป็นประมาณ7วันนะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเรากดส่งคําขอเปลี่ยนแปลงจบแล้วเขาบอกว่าเรากําลังส่งพิจารณาขอคําเปลี่ยนชื่อของคุณนะคะถ้าเราอยากรู้เราต้องมาที่กล่องข้อความการสนับสนุนของเพจนะคะอุ้ยเขาขึ้นมาแล้วคําขอให้เปลี่ยนชื่อเพจของคุณได้รับอนุมัติแล้วเห็นไหมไม่กี่วินาที คือป๊อบอ่าเปลี่ยนปุ๊บมันอนุมัติปั๊บเลยค่ะคุณดูสิว่าเฮ้ยชื่อเพจเราอ่ะแสดงว่าเราอ่ะเป็น Facebook ที่ทำเพจแล้วเป๊ะมากคือเราอะไม่เคยทําผิดกฎ a c e b o o k เลยเห็นไหมคําขอให้เปลี่ยนชื่อเพจของคุณตา้อนุมัติแล้วขอบคุณ Facebook มากทําให้เห็นทันตาเห็นเลยค่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนชื่อ เพจ a c e b o o k ไม่ได้ยากเลยสามารถเปลี่ยนได้บนนะคะคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กได้เลยแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนในโทรศัพท์มือถือแม่บอกนะคะมีคลิปก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูเออไม่ใช่ย้อนสิเออลงไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยมีสอนไว้แล้วใน YouTube นะคะเข้ามาดูใน YouTube อยานแม่เซชันภาษากฤษได้เลยนะคะจะมีสอนไว้แล้วทำม,มือถือก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะนั้นนี่คือการ เปลี่ยนนะคะชื่อเพจกลับมาดูค่ะชี้เพจของเรากันนะคะเป็นยังไงบ้างเพจของเรานะคะเปลี่ยนง่ายมากนะ,ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณะสามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่อเพจเนี่ยชื่อเพจเปลี่ยนแล้วเสื้อผ้าชุดเดชุชดทงานชุดแสกขาบิกส่งเห็นไหมคะเพราะนั้นตรงเนี้ยคือสิ่งที่สําคัญมากๆที่คุณจะ ต้องมาทําเพจนะคะให้เป็นชื่อเพจที่ดูเปรี้ยงปังอลังเวอร์อย่าลืมนะทวนให้ฟังอีกครั้งเพิ่มเติมตรงนี้นะคะด้านซ้ายมือกดเข้าไปในเกี่ยวกับแล้วเราก็เข้ามาตั้งตรงนี้นะคะอ่ะอีกนิดนึงไหนๆก็สอนมาถึงตรงนี้แล้วโบนัสแถมให้อีกหนึ่งนาทีให้เรากดชื่อผู้ใช้ตรงนี้สร้างชื่อผู้ใช้ของเพจเพราะเราอยากให้เราอยากให้นะคะเราอยากให้เนี่ยคนเนี่ยจำชื่อเพจเราว่า facebook.com slash ชื่อเพจของเราเลยเช่นเราเนี่ยใช้นะคะ dress up สมมติ A ะนะ dress up store นะ dress นะ dress บ๊อบจะขายชุด dress เยอะชุด dress store น่าจะมีคนไทยแล้วนะฮะ dress store นะ dress store Thailand บ๊อบไปชื่อว่า dress shop dress shop Thailand ดีกว่าเดี๋ยวดูก่อน store ดูแบบนะ thii redshop thailand บอ b ก,ก็ตั้งชื่อเลยเป็นชื่อผู้ใช้ว่า ad redshop thailand คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเรากดสร้างชื่อผู้ใช้มาติ๊กถูกคือเราใช้ได้นะแปลว่าเราจะสร้างชื่อผู้ใช้ของเพจเราว่าเวลาคนที่จะเข้ามาในเพจเราเราให้เขา คลิกเข้ามา s b m e d r e s s h o p t h a i l a n d หรือถ้าเขาอยากจะส่งอิบ็อกมาหาเราให้ใช้ m m e d r e s s h o p t h a i l a n d เห็นไหมแปลว่าลิงก์ตรงเนี้ยคุณดูนะคุณคัดลอกตรงนี้ไปได้เลยเออว้าวมากว้าวมากแม่กดคัดลอกแล้วเราก,กดตกลงเลยจ้าเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้สร้างชื่อผู้ใช้ของเพจเรียบร้อยแล้วกด r รีเฟร h หนึ่งครั้งค่ะ กด refresh หนึ่งครั้งแอบเรากลับเข้ามาดูนะคะนี่คุณเห็นตรงนี้ไหม facebook.com/reshopthailand เรากดคัดลอกแบบนี้แล้วเราก็สามารถไปส่งไลน์หาเพื่อนตามที่ต่างๆได้เลยนะคะสมมติว่าสมมติว่าเราจะเริ่มขายของอุ้ยนนี้สอนเกินนะเนี่ยนะคะในไหนก็ในไหนก็สตรีมให้ดูแล้วเนาะแอะสมมติว่าแม่บ๊อบเนี่ยจะโพสขายนะคะแม่บ๊อบโพสขายเนาะ อ่ะแม่บอบก,ก็เลือกรูปภาพเสื้อผ้าและแม่บอบพิมพ์ว่าพิมพ์ว่านะสนใจสั่งซื้อสินค้าสอบถามได้นะนะนะ,นะคะนะคะอ่าที่นี่เลยก็เป็น m นะฮะ,ะ m dot me s l a s นะคะ s l a s อะไรเดซอ่าเดซช็อปอ่าไทยแลนด์ ว้าวนะฮะเดชชอปไทยแอนด์แบบนี้เลยเห็นไหมคุณดูนะคะนี่นี่นะคะเดชชอปไทยแลนด์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยทำไมมีลิงก์คนนี้เอาออกไปนี่คือ m me d e s k t o p thailand นี่ถูกลิงก์แล้วนี่คือเพจเราเห็นไหมมันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะสมมติว่าเราขายเสื้อผ้าอ่ะนะฮะอ่ะคอลเลคชันใหม่สมมตินะอ่ะสมมตินะ new collection นะ มามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสมมตินะสมมตินะรหัสสมมตินะเราขายเสื้อผ้าเนาะเราก็จะมีรหัสนะรหัสนะรหัสนะ SP สมมตินะเป็นแซกนะคะแซกเป็นแบบแซกแตัวสายรุ่น P เนาะสมมตินะ SP 0ูนย์ศนย์สอย่างเงี้ยนะคะรหัส SP 0ูนย์ศนย์สองมีไซส์ S อะมีไซส์ S นะคะ M อ่าสมมูรณนะพอพิมพ์ไซส์ M L นะคะแล้วก็ XL นะคะแล้วก็สาม XL นะคะอ่านะคะก็จะพิมพ์นะคะอกนะคะอ่านะคะอกนะได้ถึงสมมูรณนะอกได้ถึงนะคะสี่สิบสี่สมอ่ะสี่สิบหกแล้วกันนะอกได้ถึงสี่สิบหกนิ้ว นะคะแ่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่รูปใส่อะไรไปก็ตามแล้วก็ใส่เนื้อผ้าเป็นแบบนูน้นแบบนี้แบบน้นเราก็ใส่ไปเลย new collection แล้วสวนใจสั่งซื้อสอบสินค้าสอบถามได้นะคะ m. dot me แปลว่ามันเป็น inbox ของเพจเราสมมุติว่าเราคัดลอกลิงก์นี้แล้วเรามาเปิดหน้าใหม่ แบบนี้นะคะแล้วก็มีคนเนี่ยคลิกลิงก์นี้เข้ามามันจะเด้งเข้ามาในอินบ็อกซ์เพจของเราเลยมันจะเด้งเข้ามาในอินบ็อกซ์ของเพจเราเลยนะคะว่าเราเนี่ยมีไปทักเพจนี้แล้วต้องการจะซื้อของกับเพจนี้เลย mm hmm. เห็นไหมเนี่ยเราทักเข้ามาในเสื้อผ้าชุดเดรสชุดทำงานขายส่งขายปรีกเห็นปะแต่ว่าเรากําลังติดต่อกับเพจนี้เลยเนีย่เป็นไงนะคะนี่คือสิ่งที่เรานะคะสามารถทำให้มันสะดวกได้ มากมากมาก,มากเลยนะคะแบบนี้เราก็กดโพสต์ไปเลยสมมติว่าบ๊อบเลือกเสร็จแล้วบ๊อบก็กดโพสต์ไปเลยนะคะแปลว่าเราจะได้ทั้งชื่อเพจลิงก์ของเพจทุกอย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะบอกเลยว่าแม่บ๊อบจะบอกเลยว่านี่คือความสะดวกสบายมากๆนะคะที่เราจะทําเพจออกมาแล้วปลังนะคะปังมากๆเพราะ,ะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะก็เชื่อว,ว่าน่าจะทําให้ทุกคน ก็แล้วก็เข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะช่วยกัน กดไลค์เพจนะคะแล้วก็กดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะแม่บ๊อบยาแมสเซชั่นสอนขายออนไลน์และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งเขาเรียกว่าเลยนะกดตั้งแจ้งเตือนซีเฟอร์ดเห็นโพสต์จากเพจนี้ก่อนส่วนใครที่ดูในช่อง YouTube นะคะก็ะรบกวนทุกท่านกดสับสไคร b e ด้วยกดสับสไครแล้วเปิดกระดิ่งอะคะเปิดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกทคลิปเลยโบบอกว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสําหรับการแก้ไขชื่อเพจ a c e b o o k การแก้ไขหมวดหมู่ถ้าเราทําหลังบ้านจะเลือกได้สามหมวดการที่มีหมวดขายเสื้อผ้าหมวดหลายๆห,หมวดเนาะสมมติคุณขายหลายๆอย่างหลายๆห,ห,หมวดแปลว่าโอกาสในการมองเห็นในการเข้าถึงคนเนี่ยเยอะขึ้นนะคะเราบมอบก็สอบวิธีการนําชื่อผู้ใช้ของเพจแถมไปให้ด้วยเป็นโบนัสค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนสําหรับวันนี้ลาไปค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุบ๊บจไปแล้ว